นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง หัวใจซาตานตอนที่ 5 หลังจากขึ้นไปร่ำลากิ่งแก้วแล้ว คุณัญญาก็ลงมาทางด้านล่างซึ่งปกรณ์กำลังรอเธออยู่ เขาทำทีโอบบ่าบอบบางไปที่รถเบนซ์ของเขา และเปิดประตูที่นั่งทางฝั่งด้านซ้ายให้กับหญิงสาว ก่อนที่เขาจะทำหน้าที่สารถีขับรถออกไปเพื่อส่งหญิงสาวที่คอนโดของเธอ เมื่อก่อนคุณัญญาเคยมีบ้าน แต่เพราะแม่ตายแล้ว และเธอก็รักมาก เธอรักแม่มากจนไม่อยากอยู่ในสถานที่ที่ยังมีกลิ่น มีความทรงจำของแม่ที่ยังอยู่ จึงเลือกที่จะขายบ้าน ที่เป็นเพียงทาวน์เฮาส์ออกมาอยู่คอนโดมิเนียมเพียงคนเดียวระหว่างทางปกรณ์ก็มองเธอและถามอย่างสงสัย พี่คิดไปเองหรือเปล่าว่านายฤทธิ์มองกวางแปลกๆ คำถามตรงๆจากปากของปกรณ์ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย และเขาก็สังเกตเห็น ถ้าไม่สะดวกใจที่จะตอบก็ไม่ต้องตอบได้นะชายหนุ่มรีบพูด ขณะที่เธอถอนหายใจ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ กวางแค่ไม่ค่อยสบายใจกับสายตาของเขาที่มองกวาง พี่ปกรณ์เห็นแล้วนี่ว่าเขาจงใจหาเรื่องกวาง เขาหาว่ากวางจะจับพี่ปกรณ์ด้วย ปกรณ์พยักหน้าอย่างเห็นด้วย น่าแปลกนะ อยู่ๆหมอนี่ก็กลับมา เหมือนตั้งใจมาหาเรื่องพวกเราคุณท่านบอกว่าเขาแค่กลับมาบ้าน แต่ไม่ยอมรับปากที่จะเข้าไปทำงานที่บริษัท เขาอายุตั้ง30แล้วไม่ใช่หรอคะ ทำไมยังทำลอยไปลอยมาแบบนี้ แล้วจะเอาอะไรกิน เธออดสงสัยไม่ได้ เพราะยังเห็นเขามีข้าวของราคาแพงใช้อย่างอู้ฟู่ปกรณ์จึงเล่าเรื่องเส้นทางการเงินของฤทธิรณให้เธอฟังอย่างเข้าใจง่ายๆ โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ หมอนั่นน่ะมีทีมงาน เรียกว่าลงทุนแต่ละครั้งมีแต่กำไร แทบไม่เคยขาดทุน ไม่แปลกหรอกที่หมอนั่นจะลอยชายไปไหนมาไหนได้อย่างสบายๆ แถมยังรวยกว่าคุณท่านที่ต้องเครียดทำงานนั่งโต๊ะซะอีก คุณัญญาทำท่าคิดตาม พลางพยักหน้าเออออย่างเข้าใจ จอดตรงนี้เถอะค่ะ กวางจะซื้อของก่อน ก่อนจะเข้าคอนโด พี่ปกรณ์รีบไปเถอะ บอกอย่างอารมณ์ดี เขาจึงยิ้มตอบ ก่อนจะส่งเธอที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่อยู่ไม่ไกลจากคอนโดของหญิงสาว ก่อนจะโบกมือลากัน และเขาก็ขับรถกลับเหมือนเช่นทุกวัน ปกรณ์ไม่ได้กลับบ้านในคืนนั้น แต่มักจะกลับมาช่วงหลังตีหนึ่งตีสองไปแล้ว หรือไม่ก็กลับตอนพระบิณฑบาต ไม่เคยมีใครรู้ว่าปกรณ์ไปไหน และไม่มีใครสนใจเรื่องส่วนตัวของปกรณ์ คุณัญญาเองก็เช่นกัน เมื่อว่าที่สามีกลับไปแล้ว เธอก็ลงไปซื้อของใช้ที่จำเป็น เพื่อจะกลับเข้าห้องพักของเธอ คนใจเย็นค่อยๆเดินหาน้ำดื่ม และน้ำชาเขียวแบบขวดชนิดหวานน้อย และนมเปรี้ยวเอาไว้ติดตู้เย็นเผื่อหิว กำลังมองหาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็พอดีเห็นเงาของใครบางคนที่ยืนซ้อนหลังของเธออยู่ ด้วยความหวาดระแวงทำให้เธอรีบหันกลับไปมองเพื่อระมัดระวังตัว เพราะผู้คนในช่วงข้าวยากหมากแพงมันน่ากลัว โดยเฉพาะคนที่อยู่ตัวคนเดียวอย่างเธอ แต่มันยิ่งทำให้เธอตกใจมากกว่าเดิม เมื่อเห็นคนที่น่ากลัวมากกว่าจะเป็นพวกโรคจิต หรือพวกมิจฉาชีพ คุณฤทธิรน เขาเลิกคิ้วข้างขวานิดๆ เหมือนไม่แปลกที่เขาจะมายืนอยู่ที่นี่ จะเสียงดังทำไม ฉันทำอะไรเธอหรือไง เธอมองเขาก่อนจะนิ่วหน้านิดๆ มองซ้ายทีมองขวาที และใช่ มีคนกำลังมองมาที่เธออย่างสงสัย มันจึงทำให้คุณัญญายิ้มอย่างอายๆ คุณมาที่นี่ได้ยังไง ขับรถมา หน่อย อิตานี่ ตอบแบบกำปั้นทุบดินชัดๆ ปกรณ์ไปไหน เธอหันไปเลือกของต่อ กลับบ้านมั้งคะ ตอบอย่างไม่ใส่ใจ ขณะที่เลือกบะหมี่กึ่งสำเร็จแล้วหันไปหยิบไส้กรอกลมควันใส่ตะกร้า และรีบไปคิดเงินทันที ที่ห้องมีใครหรือเปล่า เธอหันไปถามเขางงๆ มีค่ะ คุณถามทำไม ทำไข่เจียวให้กินหน่อย กับข้าวที่พวกนั้นทำ รสชาติไม่ได้เรื่อง เธอขมวดคิ้ว ร้านอาหารแถวนี้มีตั้งเยอะแยะ ชอบทำเอง หรือคุณจะทำให้ก็ได้ผมไม่ถือ ฉันไม่ต้อนรับคนแปลกหน้า เขายิ้มมุมปากอย่างเจ้าเล่ห์ ระหว่างนั้นคุณัญญายังไปยืนต่อคิวเพื่อจ่ายเงินค่าของ เขาจึงก้มลงกระซิบ เราจูบกันแล้วสาวน้อย เพราะฉะนั้นถือว่าเราไม่ใช่คนแปลกหน้า คำพูดสุดหามของเขาทำเอาเธอขนลุกพรึบ ใบหน้างดงามเผาร้อน คงแดงไปถึงรากผม โชคยังดีที่ไม่มีใครอยู่ใกล้มากพอที่จะได้ยินคนลามกพูดหำหามแบบนั้น งั้นขอเปลี่ยนคำว่าแปลกหน้าเป็นคนบ้าก็แล้วกัน เขาหัวเราะชนิดที่ทำให้เธอต้องตกใจ คนบ้าอะไรจะโคตรหล่อขนาดนี้ละจ๊ะ น้อย นอกจากจะบ้าแล้วเขายังเข้าข้างตัวเองอย่างน่าไม่อาย ยอมรับเถอะว่าผมสนุกที่จะได้ต่อปากต่อคำกับคุณนะ คุณัญญา เขาขยิบตาให้เธอข้างหนึ่ง ก่อนจะหันไปส่งยิ้มให้กับคนอื่นๆที่มองเขาอย่างงงๆ ที่อยู่ๆเขาก็หัวเราะเสียงดัง และความหน้าตาดีของเขานี่แหละ สาวๆบางคนก็เลยยิ้มตอบ แต่คุณัญญายังรู้สึกอาย เธอรีบจ่ายเงินและรีบเดินหนีเขา แต่เขาก็คว้าข้อมือเธอที่หิ้วของในถุงผ้า มือใหญ่กดล็อกกุญแจรถ กดปลดล็อกกุญแจรถ BMW สีขาวทรงสปอร์ต และเปิดประตูรถข้างคนขับ ขณะที่หญิงสาวพยายามดึงมือหนีจากการเกาะกุมของเขา ไม่นะ คนบ้าอย่ามาบังคับฉัน ไม่งั้นฉันจะร้องให้คนช่วยแน่ๆ เขามองไปรอบๆ จริงอะ เธอมองตามเขาอย่างหวาดระแวง เอาเลย ร้องสิ คนกำลังเยอะเลย คราวเนี้ยคนจะได้เข้ามารุมดูเรากันเยอะๆ เขาท้า และพอเขาพูดอย่างนั้น เธอก็เลยเกิดความอับอายขึ้นมาจริงๆ ฉันไม่ยอมให้คุณขึ้นห้องแน่ๆ ถ้าคุณหิวจะกินข้างนอกก็ได้ ฉันจะนั่งเป็นเพื่อน เธอกัดฟันกรอด หาข้อเสนอให้กับตัวเองเพื่อปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเขาก็ทำท่าคิดก่อนจะยอมพยักหน้า เขาขยับให้เธอเข้าไปนั่งง่ายๆ และเธอก็ยอมขึ้นรถของเขาแต่โดยดี แม้ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ ถึงได้ตามติดเธอราวกับจะจับผิดขนาดนี้ คนหน้ามึนขับรถออกจากตรงนั้นทันทีที่รถว่าง เธอไม่อยากสนใจเขา แต่รถของเขาก็ดูหรูหราหมาเห่าจริงๆ เธอคิดว่ารถของปกรณ์ดูหรูแล้ว แต่ก็ยังไม่เท่ากับรถคันนี้ที่ดูทันสมัยกว่า แถมยังมีกลิ่นหอมแบบที่เธอชอบ ร้านไหนอร่อย เธอมองไปข้างทาง คุณกินอะไรได้บ้างล่ะคะ ส่วนมากก็ทุกอย่าง ผัดไทยเจ้านี้อร่อย เธอชี้บอกเขา แล้วเขาก็เลี้ยวเข้าไปหาที่จอดทันควัน เหมือนกัน ท่าทางของเขาไม่ได้เรื่องมากจริงอย่างที่เขาการันตี แต่เธอก็ยังคงสงสัยอยู่ดี ว่าทำไมเธอต้องตามใจเขาด้วย แล้วเขาจะตามเธอมาทำไมกัน หรือว่าเขาจะมาคอยตามจับผิดเธอกันแน่ จบแล้วนะคะ หัวใจซาตานตอนที่5ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาขอแจ้งเพื่อนๆที่อาจจะไม่รู้จักตาเนาะ เพราะว่าตอนนี้มีเพื่อนเข้ามาติดตามตาเยอะนะคะ พอสมควรวันหนึ่งเกือบ10คนนะคะ ตาก็ขอแจ้งง่ายๆเนาะว่าตาเขียนนิยายด้วยตัวเองเนาะ มีแค่ปากกากับกระดาษนะคะ ใน1วันตาจะมีเวลาเขียนนิยายหลังจากที่ทำงานประจำเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นตาไม่มีเวลามากนะคะ ไหนจะลงคลิปในช่องอีก ไหนจะงานอื่นๆนะคะ การทำคลิปแต่ละคลิปไม่ใช่ง่ายๆนะคะ โดยเฉพาะการเขียนนิยายเนาะ ตาเขียนจริงๆนะคะ ใช้มือเนาะ ใช้ปากกาใช้กระดาษนะคะ ลงประมาณ10นาทีนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็1ตอนก็ประมาณนี้แหละค่ะ 10นาทีเนาะ ก็จะลงประมาณวันหนึ่ง2ตอน ช่วงนี้นะคะ เป็นแค่ช่วงนี้ ก็มันเป็นสิ่งที่ตารักเนาะ ทุกคนได้ฟังฟรีนะคะ แค่เสียค่าอินเทอร์เน็ตมาดูตา ตาก็เลยขออนุญาต ขอร้องให้ทุกคนช่วยชมผู้สนับสนุน ตาจะได้มีเงินเดือน เพราะว่าตาทำงานกับที่บ้านนะคะ ตาไม่มีเงินเดือนเนาะ อธิบายง่ายๆอย่างนี้นะคะ ช่องของตาเรียบง่ายค่ะ อยากฟังก็ฟังนะคะ ไม่เสียเงินสักบาท ไม่ต้องเสียค่าสมัคร ไม่ต้องนู่นนี่นี่นั่น ตามีเวลาเขียน ตาก็เขียน มีเวลาลงให้ดูก็ดู ตาทำงานคนเดียวนะคะ ไม่มีแอดมิน โทรศัพท์เครื่องเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วก็ความคิดนะคะ ไม่เอานิยายคนอื่นมาอ่านลงในช่องนะคะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะคะ ก็ ขอบคุณก่อนล่วงหน้าก็แล้วกันเนาะ จะไม่พูดหลายคลิปนะคะ ก็คือหลายๆคลิปแล้วจะพูดทีหนึ่งให้เข้าใจ เพราะว่ามีคนติดตามทุกวันแล้วมีคนไม่เข้าใจเนาะว่า มันจะจบกี่ตอนตาก็ไม่รู้ เพราะว่าตาก็ อ่านไป เขียนไปอ่านไป เพราะฉะนั้นจบเมื่อไหร่ตาก็จะแจ้งให้ฟังนะคะ ว่าจบตอนไหนเนาะแค่นั้นเอง ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับเนาะรักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ